โอ้โหยังอยู่ดีฮะยังอยู่ดี นี่ ไข่ของเจ้านกปรอด สวยงามฮะดีอีกไม่กี่วันก็คงจะ กลายเป็นตัวละนะ เดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อ
มาเยี่ยม รังนกปรอดกันหน่อยอ่าเนี่ยเดินมาแม่เข้าไปแล้ว ได้ยินเสียงเรา ก็ถือว่า สัญชาตญาณของเขาถือว่าสุดยอด นี่ฮะรังของเขาก็ถือว่า อยู่ในมุมลับตาที่ ถ้าเราไม่สังเกตจริงๆก็มองดูยากกัน ช่วงนี้กำลังฟักไข่กันอยู่ เนี่ย ไข่ของเขาเนี่ย เดี๋ยวนะเล็กไม่อยากรบกวนมากก็ แค่ว่า เราแอบส่องนะไม่ต้องไปแหวก นี่ ดูไข่มันวาวนะ คิดว่าพร้อมที่จะฟักแล้วแหละนะ เนี่ย โอเคฮะนะเราก็ค่อยๆ ตามติดเขาไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถึงวันที่ เขาฟักนะ นะออกเป็นตัว นะตามติดกันไปเรื่อยๆฮะนะ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็พามาชมเพียงเท่านี้ครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมสวัสดีครับ